บายดีป้าลุง
อายุเฮ้ยนี่นะ
สบายดีสุกูสุคนสมองสบอน
จำไข่
มื้อนี้ก็เข้ามาหาชมกับซ่องน้องดำนะป้าลุง มื้อนี้ก็มาสอนแล้วหัวลงไปสอนได้แล้วบาทหนึ่งป้าลุง เต็มแหย่งก็คือ
เต็มแหย่งเลย
ไอ้
โหดโหอุ้ยปิงมาตัก
มันตกน้องสาลี
โอ้ยใจร้อน
บ่แม่น
ย่านพี่น้องย่านปิงป้าน้องน้องน้องตาลพี่น้อง
ถึงขู่พอดี
บ่พอหรอบ่ฮาม
เครื่องค่ะ
รอบเดียว
โอ้ยอีพ่อไว้เด้อลาย
รอบเดียว
อืม
ลายได้ละหัวเงินเนี่ย
หรือว่ากบหรือว่าเขียด
เนาะดิ
ละหัวเขียด
เนี่ยมาดูทุกคนป้า สุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอด
จะไปที่ไปลุง
น่าสวัสดีปะลุง
ไปไป อาน้ำไปไปลุงไปลุง
ป้า ให้น้องใหญ่กับน้องต้านบาดนี้คนมานบาดนี้พี่น้องเปลี่ยนเปลี่ยน
อ่ะเธออันนี้
จ้ะ
เปลี่ยนคนสอนเด้อบาดนี้ให้น้องให้น้องดำมาให้น้อง
โอ้ยจับเอา
น้องยอดสอน
สบายดีป้าลง
ป้า ให้ผู้บ่าวคนสอนบาดนี้อุ้ยลูกเกี่ยวไปแล้วยอดยอดเตะเอาน้ำขึ้นมาหน่อยยอด สิได้เด้ เฮ้ยพวกนี้
มันลายอยู่แล้ว
บ่ห้าม
อืมเออป้าชอนบาทเดียวดิ
คือเอากระปุก
ป้าชอนบาทเดียวได้เครื่องกับครู
โอ้ยสั่งเป็น
อ้าติ ได้ลายเหมือนกันนะนี่
จำไข่
ไม่ได้ตั้งตั้งทีมหรอตั้งครับ
อืม เอ๊ะ
ไปเลยไปลง
ตั้ง ตั้ง
มันลงไปสอนเลยนะมันลงสอนหลอมเก่าสิได้อยู่ปะเนาะ
คือสอนหนังเก่าพวกเธอ
มาสิไป
ไปเจอกันที่
หนึ่งนาที คนหยัดไข่ นำให้น้องอื่นก่อนไปลงตอนนี้มันกำลัง <coughs> กำลังสอนนะไปลง โอ้ยตาเต็มไอ้เหือเหือเนาะ ไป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 เด้อไปเด้อถือมาเด้อคือคุณนะ ถือไปได้ บ่ได้ก็ไปเลย จะใส่ไปปวดไปลงเพิ่นกันลักสอน ทุกเข้าไปกล้องทิ้งของเอียงก็เป็นคนนี่นะ น้องน้ำจะตีกล้องไว้หลายโอ้ย บ่ไหวยังได้เนาะพาอัน ตามเพิ่นเนาะ ขาย มารอบที่สองลง เปิด เปิดมาโอ้ยหนักจิเปิดหนักกว่าจะ โอ้ที่ สอนจนตกถึงไป บากระโตลงเลยนะพี่น้อง โอ้โหโลบนะ ต้องใช้สีได้ลายกับไปลงร้อน น้องดังกับน้องยอลงนะ ลงไปสอนไปเลยไปลง วันนี้ก็ ใหญ่คำเพิ่นก็มาชวน สอนลุงดำๆลงไปแล้วแต่น้องดำได้ถ่ายเบิ่งเนาะ ว่า บ่ได้มีคนเป็นตากล้องให้กว่าน้องก็เป็นกระถ่ายของเพิ่นเนาะ ป้าลมคุม โอ้ที่รอบนี้ หลายเหมือนกันเนี่ย
ได้อยูซุ
ได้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  ว่ามีคำว่าได้นะตอนนี้
ได้อยี่บ่น้อว้ายผู้บ่าว
โอ้ย
ผู้บ่าวลงไปสอนมานี่พี่น้องเอ้ยผู้บ่าวน้อย
ได้อีเด้อนี่โอ้
แต่หวกได้อยู่ฮะ
ที่
แต่หวกบ่ได้เนาะ
อีหยังใส่นี่นะ
อืม
ก็มันเราหัว
อิ
เราอักแล้วนี่นะ
ว ว้าวพิษโอ้ย มาเบิ่งรุ่นนี่นะ
อีหยัง
มีแต่ตัวใหญ่
แล้วหัวกบ
หัวกบด้วยตัวนี้ หัวกบไว้อะ หลายเติบลง
ไปกัน
ป้าโถโผดโพ
ปวดวงหมูกแตก หลอนหลอน เอาเห็ดเบื้องไปแกงใช้น้ำที่เสร็จนะ
มีบ่ฮะเม็ดเพื่อนนะ
มีแล้ว
ฮะ
มี
ป้า
มีบ่
ดำโผดโพเนาะดำเนาะ
อืม
พอพอพอ
พอได้เนาะสู้
เอา
อืม
ไปเบิ่งเห็ดเบื้องวะ
นั่งเงียง
อืมพอแล้ว
ล้างแยงล้างแยง
ค่ะค่ะพี่น้องเอ้ยมาสอนสองบาทพอกิน
จอน
ถ้าเป็นเงินเดือนหนึ่งเธอเดียวกับพ่อเนาะ
เออ เมื่ออันเด้
ไปเด้อไปเด้อเธอนาแต่งสิมาสอนใหม่เด้อ ถ้าสอนพร้อมกันเด้อ บอกเพื่อนพี่น้องถ้าสอนพร้อมกันเด้อ เธอนาสิมาสู่สอนใหม่
ปะ
ไป
ไปเบิ่งเห็ดเพื่องบัดนี้
เด็กๆไปเมื่อเมื่อ เออ
ให้ไปเบิ่งเห็ดเพื่องนะบัด
มีอยู่เห็ดเพื่อน
มีหั่นแหละ
ไปเบิ่งมึงหน่อยกูสิย่างมันนำลัง
ปะ
อย่าเพิ่งถ่ายได้เห็นนะอย่าเพิ่งเก็บเด้อ
อืม ไปเบิ่งเห็ดเพื่องกันไปลงกัน ปัง ก็อยู่ในกองเพื่อง นี่แหละไปลง ก็อยู่ในกองเพื่องอะไรบรรยากาศตอน โอ้ยบรรยากาศตอนนั้น สิบเอ็ดโมงลง นี่แหละคึมคึมคือพอจีตก คึมคึมน้องดำก็ลงไปลัดปลาน้องดำได้อันปลาคอน้องลุงปลาคอจามสี่โตปลาดุกตัวหนึ่งปลาเค็งน้องลุง ปลาคอตัวเต็มแขนนี่แหละปลา น้องดำลงไปกาดเนาะ คุมอัน แลนกับปลาลุบๆบ่แม่นลุงเต้นกับปลาลุบๆไปเบิ่ง ไปเบิ่งปลาลุง ขออนุญาตปิดเก็บ ขออนุญาต ปัดกล่องก่อนปะลุงเข้าไปก่อน ว่าเอาลงเราลืมๆเนาะ เครื่องมูเพิ่น เครื่องมูเจนวด มีเพิ่นว่าเป็นเลยเด้นั่น หนังหูปะลุง เอาก็สิได้ไปเบิ่งเฮ็ดเพื่อนก่อน ลงไปก่อนปะลุง อ๋อ บ่มีประจักษ์ เบิ่งก่อน ฝนตกมาห้ามนี่ยันบ่ค่อยมี โอ้มีเฉยเนาะ นี่โอ้เต็ง ใหญ่เลยลุง ใช่วะ หามา อย่าพ่อแป๊บนึง มีอยู่เดี๋ยวไปลง มีอยู่ ก็มวบลงก็ตกไป และพอน้องดำมาแต่นี้นี่แหละไปลง คนเก็บไป มีอยู่ดอกหนึ่งลงโอ้เสียดาย ดอกหนึ่งก็ยังไม่ได้เก็บดอกไปลง ว่าเมียน เบิ่งเบิ่งหาเบิ่งได้นี่เบิ่ง อาจจะมีอยู่แล้ว บอลเคยออกไปลง มีอยู่ลง เขาต้องหาเด็บลง ไปเบิ่งกลางหมู่กันไปลงเนี่ย ชุมเพิ่นขึ้นเมื่อวันเช้าเลยมาเบิ่งเห็ดเพืองเนาะ เอาสิเก็บมาอยู่ดอกดอกเดียวนะเบิ่ง ดอกใหญ่โพดว่าแกงใส่อันละหัว มีคนมาเก็บแล้วน้องดำอุ้ยมีแล้วลุง นี่เด้ อืม หาไปทีละหมองช่อง เก็บเอาก่อน เก็บเอาก่อนไปลง มันหักหมด สองดอกลง จะดอกงามเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปลง ก็มาเพิ่มทรงดำเนื้อไปลง เลย เด็ดเปลืองสามดอก เบิ่งอยู่พี่ดอกนึงไปลง แล้วหมากออกแค่นี้แหละไปลง นี่ดอกงามลง ชิมาเอาดอกนี้ก่อน นี่ จะดอกใหญ่ๆลง ได้สามดอกเลย ได้สามดอกอยู่ๆอะไร หามันไงก่อนไปลงกล้องก็บ่อยากโฟกัสในไปลงเบิ่งกันได้ ก็ก็บ่อยากโฟกัสใช่ฮะอุ้ยมีแล้วปะลุง มีปลาจริง มีแล้วปะลุงเห็นอีกแล้วโอ้ยเห็นงามๆปะลุง โอ้จริง ปลาลุงเสียเวลาแท้นี่ โอ้จริง ปะลุง มานมานมาน เห็ดเพื่อง นี่ มีแต่ว้าจริง ดอกนี่ แห้งก็ใหญ่ปะลุง มานมานปะลุงพากุละพอที่ปะลุง มาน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 เปิดไปเรื่อยเห็นกันเรื่อยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามปะลุง มานแล้วมานแล้วตอนนี้ นี่นี่ เด็กไข่หนึ่ง เอาเบิดปะลุงใบเรือ อืมมานมานมานเก็บก่อนเก็บก่อนปะลุง เก็บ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 มานมาน จะปากดังปะลุงอย่างคนได้ยิน บางคนแสบได้เห็ดเปลืองนี่ปะลุงแสบเดี๋ยวเห็ดปวกอีกได้ ปอดึงมาเป็นโคนเลย จับมือเดียวปะลุง กองเพื่อนใกล้ๆเงินนี่แหละปะลุง มานปะลุงมานมานมาน โอ้ยทิ้งปะลุงมานมานมานเก็บมาก่อนเก็บมาก่อน มานอะไรปะลุง มาหาเลยนี่ปะลุง มามาเบิ่งเลยเพราะมันเกิดในเพื่อน เอาแล้วไก่ปกเมียนปะลุงไว้ มีพยาน ไว้คนมาเบิ่ง โอ้ยเบิ่งเบิ่งอะไรปะลุงบางคนก็อยากมาเอา บริหายไปว่าซื่อๆว่านี่ ว่าซื่อๆปะลุง นี่แหละ นี่แหละของบ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิเป็นอันนี้แหละปะลุง เฮ็ดนี่แหละ เฮ็ดปัวก็บ่ค่อยออกแล้วคู่มือนี่ปะลุง ข้างนอกก็ออกอยู่ตามหัวอะปะลุง โอ้ได้กองนึงปะลุง หามึงอีกก่อนปะลุง จะว่ามีจังนั้น โอ้บ่มีปะลุงมันนำแล้ว มานมานปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ มึงมึงเก็บเห็ดไปเมียนกัน ในไลน์เติบปะลุง มึงนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อปะลุง มานเห็ดแล้วมื้อนี้ ได้มาแกงแล้วปะลุง กล้องบ่โฟกัสว่ะมือเดียวก็จับกล้องซ้ำเนาะ มาวางให้หมูก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อป้าลุง เบิดทุกหมองทุกบอนเนาะ บัวพังเล่าพังไทย ภายในต่างประเทศแล้วก็ต่างประ ในประเทศนะป้าลุง คลิปนี้เขาก็สิได้ลาแล้วนะป้าลุง ว่าเขาก็สิได้เอาเฮ็ดเมื่อเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขาแบบซุ่มทรงดำในเด้อป้าลุง ขอบคุณลงหนาไปแล้วสบายดีเห็ดกระกองบักใหญ่เนาะป้าลุงไปหาถุงยางมาใส่ก่อน ไว้ถือถุงยางมาบ่ได้ตั้งใจมาหา ก็เห็น